สวัสดีครับครับวันนี้ว่าจะเฮ็ดเมนูลาบปลาดุกครับพี่น้องนะครับก็นี่ปลาดุกนะครับปลาดุกก็แกะก้างออกเรียบร้อยแล้วนะครับก็ เตรียมเฮาสิฟักนะครับเนาะนะครับสิสับก่อนนะครับวัตถุดิบเฮามีหยังแหน่ครับมีผักสะระแหน่ครับอันนี้ก็ผักกาดหินเนาะเฮาสิมากินนำกันนะครับแล้วก็มีมะนาวนะครับ หอมซอยนะครับแล้วก็ผักชี ผักหอมพริกนะครับ สิ่งที่ขาดบ่ได้คือสำคัญที่สุดก็คือข่านะพี่น้องเนาะข่าอ่อนอันนี้ข่าอ่อนสับเรียบร้อยแล้วนะครับ สับเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีใบมะกรูด อ่ะเดี๋ยวเรามาสับกันก่อน สับก่อนพี่น้องเนาะ สับให้ละเอียดก่อนนะครับ ใส่ข่าไปครับพี่น้อง อ่ะบัดนี้ครับเดี๋ยวเราไปปรุงกันนะครับเนาะ ไปเนาะมาปรุงกันเลยครับ ใส่ข้าวคั่วกันครับ หอมเลย ใส่หลายเข้าไป ใส่หอมนะครับอ้าว ใส่พริกผงเข้าไปครับ สูตรบ้านๆเนาะครับพี่น้องครับมันบ่ต้องใส่หลายเพราะว่าจะใส่พริก ซอยเขาอยู่นะครับ เดี๋ยวมันจะเผ็ดโพด <laughs> นะครับ ตามด้วย ผงนัวครับ ผงนัวครับผม ใส่เข้าไปยักส่วนหนึ่งก็พอส่วนน้อยๆครับ ปลานะครับ มะนาวนะครับ ตามด้วยหอมครับหอมมาซอยลอยพริกน้ำพริกลงไปเลย หอมบัว ใบเลื่อยชี้ใบเลื่อยครับหอมลงไปใส่ไปเลย แบบลายเลยผักครับผม ใส่ในน้ำครับ ใบมะกรูดครับผมใส่ลงไป คน ลาบปลาดุกสูตรบ้านๆครับพี่น้อง เฮ็ดกินง่ายๆเนาะครับเนาะนะครับ ใส่ สะระแหน่ลงไปนะครับ นี่ เดี๋ยวซิมกันนะครับเนาะ แซ่บของแท้แล้วครับพี่น้องพอดีเลยครับ <laughs> พอดีนัวเลยครับผม เอา ลาบปลาดุกบ้านๆเฮาแซ่บๆเหมือนกันนะครับเด้อ สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนนะครับวันนี้มาพอกันนะครับช่องฮ่องป่ง Channel ครับวันนี้ก็ได้ ลาบปลาดุกมาครับพี่น้องนะครับอันนี้แฟนครับขอมาเนาะนะครับว่าจะเบิ่งลาบปลาดุกเนี่ยจัดให้ได้ครับเด้อนะครับ และก็มีแนวแกมเนาะครับเนาะมีต้มน้ำไม่สมพี่น้องเนาะต้มน้ำไม่สมต้มมันสุกเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ แจ่วพริกดิบนะครับปลาร้าถ้วยน้อยนะครับเห็ดถ้วยใหญ่หลายไม่มองบ้าง นะ <laughs> ครับมันบังนะครับแล้วก็ผักกาดหินนะครับผักกาดหิน ผักสะระแหน่นะครับ พร้อมด้วย บักลิ้นฟ้าครับพี่น้องบักลิ้นไหม้นะครับพี่น้องเนาะนะครับแล้วก็บักเขือ มากินแกม มาแซ่บๆด้วยกันพี่น้องลาบปลาดุกบ้านๆเฮานี่แหละ ข้าวเหนียวก่อนห่อนเลยบัดนี้เอา ครับได้ข้าวเหนียวนะครับน้องพี่น้องเนาะ เอาจะได้ก็ ขอขอบคุณนะครับเด้อพี่น้อง ทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องฮ่องป่ง Channel ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณกำลังใจนะครับเด้อนะครับ มาแซ่บๆด้วยกันนะพี่น้องเนาะนะครับ แต่ว่าบ่มีน้ำมื้อนี้ <laughs> ติดคอแท้ <laughs> แขนเขาแท้ เอาแล้วก็เอาเลยพี่น้อง แซ่บของแท้แล้วครับพี่น้อง <laughs> ลาบปลาดุกเองเลย มีต้มน้ำไม่สมมานำ จำมา สุดก่อนกับซุปน้ำไม่สมนะครับเนาะนะครับ อันนี้ต้มแกมกินน้ำ แกมกับลาบปลาดุกนะ ผักกาดหิน <laughs> นะครับอ่อนบ่ให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ อ่อนเลยครับอ่อนอยู่ กัดดิบๆคือเก่าเด้อพี่น้องเด้ออย่าว่ากันเนาะครับเนาะ มันแซ่บอยู่เด้อดิบๆเนี่ย ติดใจเลย ก่อน ไอ้เผาอะเผา ย่างครับ นี่บ่ต้องเลย ร่นสดเลย <laughs> มันดีปลาดุก มันนี่บ่มีมะระนะครับเด้อ <laughs> มะระหน่อยหากินยาก ถ้วยน้อยๆ ถ้วยก็ได้ กาดหิน แล้วแจ่บ่ อันนี้ก็สูตรบ้านๆนะครับเด้อ สูตรเฮ็ดง่ายๆครับ ลาบปลาดุก สูตรบ้านผม แซ่บของแท้ กินเนี่ยก็พริกเนี่ยโอ้เผ็ดขนาดพี่น้อง <laughs> ตาแตกเลยนะ อากาศเฮียนมันต้องต้นหน่อยๆต้องสิเฮียนครับอันนี้มันบ่เฮียนมันไหน ลาบปลาดุก จัดให้เด้อครับเด้อตามหาลาบปลาดุก <laughs> ขอบคุณหลายๆครับผม อยากกินลาบเทาพี่น้อง หาเทาบ่ได้ บรรยากาศกับ อยู่ในสวนนะครับเนาะในบ้าน ครึมๆอีกแล้ว ช่วงนี้หน้าฝน ไปกินข้างนอกก็ย้านฝนห่ำครับ <laughs> กินในบ้านแหละมันจั่งแล่นได้เร็ว <laughs> สดเอานะ มีส้มต้มบ่แซ่บวะ เบิ่งกันนะ ใส่คำใหญ่ก่อนนะ <laughs> แซ่บของแท้เลยพี่น้อง มันตุ่นมันเดือนครับ เกลือแก่ แขนเขาพี่น้องเขาถวยเหรอ ให้แน่มัน โอ้ยแขนเขาเสย โอ้ลายไปเนี่ย จุบบอกคำยังไงจะเบิดไป เผ็ดหน่อย พริกหรือเปล่า สดดีกว่าพี่น้อง คุยกับคำมันถ่าย เบิดเลยบัดเนี่ย เป็นไงบัดเนี่ย แซ่บของแท้เลย อ่ะครับ คลิปนี้เอาซ้ำนี่ก่อนนะครับเนาะก็ เบิดเลยนะครับ ลาบปลาดุกนะครับ กินกับต้มน้ำไม่ส้มนะครับ แล้วก็แจ่วพริกดิบนะครับเนาะนะครับ บักเดียบไม้เหลืออยู่ <laughs> กินบ่เบิดพี่น้องเหลืออยู่ฟักใหญ่หนึ่ง ฟักใหญ่หนึ่งนะครับ มันเผ็ดนะกินเข้าไปเผ็ดพี่น้อง แห้งกินกับพริกเนี่ยโอ้ยเผ็ดขนาดนะครับ เอาเดี๋ยวได้ก็ ขอบคุณแฟนคลับ FC ทุกทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องฮ่องป่ง Channel ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ท่านใดบ่ได้คอมเมนต์ก็ขอบคุณหลายนะครับเด้อนะครับ ลาบปลาดุก แซ่บของแท้เลยครับพี่น้องนะครับก็ แฟนคลับขอมาจัดให้เลยนะครับแซ่บอีหลีนะครับลาบปลาดุกเนาะนะครับ อ่ะจะได้ก็คือเก่าครับพี่น้อง ฝากกดติดตามหรือว่ากด Subscribe กดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนำครับพี่น้อง เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป ขอบคุณ กำลังใจขอบคุณแฟนคลับทุกทุกท่านนะครับเนาะ ไปพ้อกันคลิปหน้านะครับเนาะสวัสดีครับ